มึงเลย มึงคือไอ้หมูดิน
ครับ กูปูนไง ปูนขี้ขโมยไง
ว่ามันน่าจำไม่ได้ว่ะ
จำได้ไหม จำได้ยัง
คร่าวๆมันต้องมาบ้างแล้วแหละมาบ้างนิดนึงอะ
จำได้แล้วไอ้
โอ้โห
ปูนครับ
นึกตั้งนานกูหิน เออนึกตั้งนาน
นี่เรากลมว่ะ
หยุดหยุด
เฮ้ยเอาไงดีวะ
ลงมา
ลงมาเร็วลงมาเร็ว
สวัสดีนะครับสารวัตรสวัสดีนะครับ
สารวัตรเลยเหรอท่านี่สารวัตรนี่ก็ศาลาการประเรียนแล้วล่ะ
เออผมว่าเก็บปืนก่อนได้ไหมครับพวกเราไม่มีปืนครับผม
ไม่ได้ไม่ได้ อย่ามาทะลึ่งตึงตังรู้มากอะไรเปิดหลังรถเลย
โอ้โหสารวัตรหลังรถมันไม่มีอะไรหรอกครับมันก็มีมรดกนิดๆหน่อยๆครับผม
ยังไงต้องเปิด
ยังไงต้องเปิด
เปิดครับ
อย่ามารู้มากเราอะมา
เฮ้ยไม่ต้องห่วงเดี๋ยวกูเคลียร์เองแบ่งให้นิดให้หน่อยเดี๋ยวมันก็ปล่อย
แบ่งนิดแบ่งหน่อยแล้วกันถึงค่าแป๊ะเจียนะ
เฮ้ยไม่เอาไม่เอา อย่ามาทำงี้ไม่ดีไม่ดี
อ่าเปิดก็ได้เปิดได้ แล้วมันจะมีอะไรวะไม่เห็นมีอะไรเลย
เฮ้ย
ศพเอาก็ศพไง
เฮ้ยศพมาดิ มาดิ เฮ้ย
เฮ้ย โมหานี่อยู่เหรอ
โอ้โห มันเอาไปตอนไหน แม่งลดยศให้เราด้วย
โอ้โห อะไรวะ เฮ้ย ขอพรได้เลยอะเนี่ย
มันต้องครบเจ็ดลูก
ขอโทษครับ เก็บไป
กับข้าวครับกับข้าวกับข้าวนะไปห่างๆเลย เอาคนร้ายที่อยู่ด้านในน่ะยอมมอบตัวทันทีขณะนี้เจ้าหน้าที่ได้ล้อมตำรวจไปแล้ว
ตำรวจกับเจ้าหน้าที่อันเดียวกันครับท่าน
อ๋อมึงพูดเองเลยไป
โอ้ยใจเย็นครับ
Max ความบันเทิงที่ใช่เพื่อทุก gen enjoy ครบทั้งหนังดีซีรีส์ดังพากย์ไทยครบทุกเรื่อง